สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ หำใหญ่ Channel นะครับ วันนี้นะครับหำใหญ่ Channel ก็มีงานมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆชาวรถร่วมทุกคนนะครับ ก็เป็นงาน รถร่วมกระบะ ห้องเย็นนะครับ รายได้อยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ก็ก่อนจะไปฟังรายละเอียดของงานก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่มาในคราบ เถ้าแก่หรือว่าคราบหจก.หรือว่าคราบทรานสปอร์ตนะครับออกมา ตั้งบริษัทแล้ว ให้พวกเราไปเสียค่ามัดจำค่าอะไรต่างๆมีกลยุทธ์ค่าวิธีค่าติด จี พี เอส ค่าอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ก่อนจะตัดสินใจร่วมงานก็ฝากเพื่อนๆดูรายละเอียดของงานดีๆนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ไปดูรายละเอียดของงานกันเลยนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับเป็น งาน ประจำนะครับเป็นงานประจำสัญญา ปีต่อปีนะครับเป็นงานมั่นคงนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้าย ขอคนที่พร้อมนะครับก็ลักษณะของรถที่รับนะครับเป็นรถกระบะ ตอนเดียวนะครับ ก็เป็นตู้หลังคาตู้เย็นนะครับ ก็เป็นหลังคาตู้เย็นเท่านั้นนะครับ ก็มี มีเพื่อนหรือแฟนที่ว่าติดรถด้วยนะครับก็เอาง่ายๆก็มีเด็กรถนะครับเป็นแฟนเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ สำหรับรถนะครับก็จะเป็นรถโตโยต้าหรือ รถอีซู สีขาวเท่านั้นนะครับ ก็ลักษณะงานที่วิ่งนะครับเป็นงาน เวชภัณฑ์หรือว่างานส่งพวกสินค้าเวชภัณฑ์นะครับน่าจะส่งตามคลินิกหรือว่าร้านยาหรือว่า โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ ก็รายได้นะครับจะอยู่ที่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับความขยันนะครับ ก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองโทรสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ห้า หก ห้า หก สาม นะครับลองโทรสอบถามเข้าไป ดูก่อนได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวหำใหญ่ Channel จะเอาไปไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ฟังไม่ทันหรือจำไม่ได้นะครับหรือว่าจดไม่ทันเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเปิดอ่านตรงคำอธิบายคลิปนะครับตรงคำบรรยายคลิปนะครับเพื่อนๆก็จะเจอนะครับเดี๋ยวหำใหญ่จะเอาไปไว้ตรงนั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับหำใหญ่ Channel ก็มีงานมาฝากเพื่อนๆพี่ๆชาวรถร่วมขนส่งนะครับ ทุกคนนะครับหนึ่งงานนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ฟังคลิป หรือรับชมคลิปแล้วถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube หำใหญ่ Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหำใหญ่ Channel ทีมงานหำใหญ่ Channel จะได้แนะนำงานหรือว่าหางานมาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆชาวรถร่วมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ